สวัสดีครับผมตอน ตีสี่ครึ่งนะครับผมก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเจอผมตอนตีสี่ครึ่งตอนเช้าเนี่ยก็ให้ทุกคนทราบเลยว่า ไม่เป็นการแข่งขันก็เป็นการซ้อม long run นะครับผมนะเพราะฉะนั้นทุกคนครับผม คือ ปกติแล้วก็ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาใช่ไหมก็จะไป เอ่อบางกอกมาราธอนนะครับผมนะ ก็มีคำกล่าวที่ว่า ลงระยะไหนก็ซ้อมเท่านั้นแหละนะครับผมวันนี้ก็จะซ้อมมาราธอนแล้วนะครับผมนะแล้วก็ ทุกคนดูดินับวันนับวันนะยิ่งการซ้อมของผม คือถ้าเริ่มวิ่งไประยะหนึ่งนะ อุปกรณ์จะเริ่มน้อยลงแล้วทุกคนดูดิ <laughs> นะไม่มีอะไรแล้วนะครับรองเท้าก็เป็นรองเท้าแตะวีอิงนะครับผมนะ กางเกงก็กางเกงทั่วไปแล้วแหละนะครับ <laughs> เออแล้วแล้วก็มี ชุดมีเสื้อเสื้อมาเปลี่ยนนะนะทุกคน มีแค่นี้แหละนะครับ นะวันนี้จะไปซ้อมวิ่งที่ เบญจกิติเฟสสามนะครับทุกคนแต่ช่วงช่วงซ้อมอ่ะเขาคงไม่ถ่ายนะเพราะว่า เพราะว่าเอ่อต้องบอกว่าไงเดี๋ยวมัน อยากอยากจะทำเวลาแล้วกันเอออยากอยากทำเวลานะครับทุกคนครับผมนะ ก็คงคงไม่ถ่ายเดี๋ยวมาถ่ายสรุปว่าเอ้ยเทคนิคมันเป็นยังไง การซ้อมวิ่งมาราธอนมันยากแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเค ไปแล้วครับอ๋อลืมไป คือผมอ่ะก็จะมี อันนี้ เขาเรียกว่าอะไร เตรียมเตรียมตัวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเช็คหน่อยว่า ไอ้น้ำที่เตรียมมา เนาะ น้ำที่เตรียมมาละลายไปไปหมดยังวะเนี่ย ละลายหมดหมดแล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไร ยังพอไหวยังพอไหว โอเค พร้อม ทุกคนตอนนี้เรามาถึง สวน เบญจกิติแล้วนะครับทุกคนครับผมนะแต่ว่า ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย แปดสี่โมงเท่าไหร่ ตีสี่ ตีสี่สี่สิบนะครับตีสี่สี่ห้านะครับทุกคนครับผมก็ สวนเปิดประตูนี้สวนเบญจกิติจะเปิดตีห้านะครับเดี๋ยว เราก็นั่งรอในรถก่อนกันสิบห้านาทีนะครับผม โอเคทุกคนครับผมวันนี้เรามา เปิดสวนนะครับผม <laughs> นะเบญจกิติเฟสสามนะครับผมนะนี่นะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ ตีห้าพอดีเป๊ะตีสี่สี่สิบห้านะครับผมพี่ พี่รอพอ ก็เปิดก่อนนะเปิดก่อนห้านาทีทุกคนนี่ครับ ว้านะครับวันนี้เราจะมาซ้อมมาราธอนกันที่นี่นะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเรื่องเทคโนเทคนิคอะไรยังไงเดี๋ยวเราคงว่ากันตอนนี้เท่าที่คิดได้นะก็เอ่อกะว่าเอาสิบกิโลก่อนสิบกิโลสิบกิโลสี่ช่วงนะครับผมนะโห จี พี เอส จับจับไวมากทุกคนโอเค ไป ให้ชมบรรยากาศตอน สวนเปิดครับทุกคนนะ นี่ครับมืดๆอย่างนี้แหละนะตอนประมาณตีห้านะครับนี่ มันก็เหมือน ตอนเราวิ่งตอนดึกๆอะเนาะ <laughs> วิวเหมือนกันครับ หนึ่งรอบใหญ่ของ สวนเบญจกิติ เฟสสามนี้นะครับผมนะ ก็ สองจุดแปด กิโลนะครับ ก็ กินน้ำหนึ่งที นะครับก็จะเอาน้ำไว้ตรง รถเลยแล้วก็เนี่ยครับ สามกิโลนะ รวมกินน้ำด้วยวันนี้จะไม่หยุดนะจะไม่หยุดนาฬิกาเลย นะครับ โอเค จิบน้ำทุกๆสามกิโลครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ สิบกิโลแล้วครับ สิบกิโล หนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบสองนาทีครับทุกคนครับ โซน easy zone นะ เพจเจ็ด เจ็ดต้นๆถึงเจ็ดกลางๆนะครับผมทุกคน เป็น เพจเจ็ดเป็นเพจที่ ถ้าคนฝึกบ่อยๆนะ วิ่งสบาย ไม่เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็แบบ กำลังชิวๆนะครับผมนะ แล้วก็ ตั้งแต่กิโลที่เจ็ดเป็นต้นไปคือมันเริ่มแบบว่าขามันควงได้ สบายๆแล้ว นะครับ เนาะ โอเค ได้ หนึ่งในสี่แล้วทุกคน มารวมมาลุ้นกันนะว่า จะครบไหมนะครับผมนะ ได้หนึ่งในสี่แล้ว สิบสิบห้ากิโลครับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด เพจ เจ็ดต้นต้นถึงเจ็ดกลางกลาง คุมรอบขาร้อยแปดสิบ สม่ำเสมอครับทุกคนครับ โอ้ยสดชื่นสดชื่น ให้ทุกคนชมบรรยากาศ ยามเช้าครับทุกคน นานๆทีนะ ที่ สวนเบญจกิติครับทุกคนครับ เนี่ยทุกคน ถามว่าชอบมุมไหนที่สุด ชอบมุมนี้ครับ เหมือนในพวกแบบว่า สวนสาธารณะในยุโรปอะครับ นี่มันใช่เลยทุกคน เนี่ยเขาทำสวนได้แบบว่า โคตรเหมือนยุโรปเลยทุกคนนะ สวยสวย เห็นไหม โอ้ย พอแล้วทุกคน ดี เอ็น เอฟ ดี เอ็น เอฟ ในการซ้อม full อีกแล้วครับทุกคนครับผมนะ เอ่อ ทำไมถึง ดี เอ็น เอฟ เมื่อวาน กินเยอะ กินเยอะ ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่เนาะ แล้วก็ โอ้โห กินเยอะมาก แล้วก็ เอ่อ นอนไม่พอนะครับ นอนไม่พอ รู้เลย เพราะว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ทำงานดึก ทำงานดึกทุกวันนะครับ นอนตีสามตลอดนะครับผม นอนตีสามตื่นเก้าโมงอะไรเงี้ย แล้วเมื่อวานนี้ก็ นอนประมาณห้าทุ่มนะ ห้าทุ่มแล้วตื่น ตื่นตีสองนะ ตื่นตีสองแล้วก็เฮ้ย ไม่ไหววะอะไรเงี้ย จะลุกมา มา มาทำงานไง เอา ตื่นตีสามครึ่งแล้วกันนะครับ ตีสามครึ่งแล้วก็ ตอนนี้มีความรู้สึกว่า ของที่กินไปอ่ะมัน ตีขึ้นมา คือตอน สิบ สิบสาม สิบสี่กิโลเมตรแรกยังไม่เท่าไหร่อะทุกคน ก็แบบว่าชิวๆอยู่ แต่ว่าเริ่ม กิโลเมตรที่สิบหกเนี้ยแบบ รู้สึกเริ่มแบบมันตีขึ้นมา ตีขึ้นมาแล้วมันแน่นหน้าอก มันต้องฟังเสียงร่างกายนะทุกคนนะ คือถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหวครับทุกคนเนาะ วันนี้ เอา half พอครับ half มาราธอนนะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลนะ pace เจ็ดจุดหนึ่งสอง เอ่อ สองชั่วโมงสามสิบสี่นะครับผมทุกคน นะ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ยัง โอเคอยู่ แต่ว่าไม่ได้ full เท่านั้นเองทุกคน มัน มันไม่ไหว มัน มันคลื่นไส้เนี่ย ต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองนะครับ ทุกคนครับผม ได้แค่ half ก็โอเคแล้วนะครับ นะ มันคลื่นไส้ มันตีขึ้นมา มันตีขึ้นคอเลย แล้วเหมือนมัน มันเหมือนกรดมัน มันทำงานไม่ดีอ่ะทุกคนนะ ก็ ก็เลยคิดว่า หยุดดีกว่า หยุดไปนอนพักดีกว่าครับ ทุก ทุกคนนะ เออ สวน สวนมีอยู่ปกติทั่วไป สนามแข่งก็มีอยู่ปกติทั่วไปทุกคนนะ เออ ถามว่าเสียดายไหม ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เสียดาย เพราะว่าชินแล้ว ซ้อม ซ้อมและ ดี เอ็น เอฟ อย่างเงี้ย ประจำอยู่แล้วนะครับผมทุกคนครับผม เออ ยังไงยังไงเราต้องหาเวลาซ้อมได้นะครับ เออ น้ำ เออ เรื่องน้ำด้วยแหละ คือวันนี้เสียอย่างคือว่าไม่ได้เตรียมกล้วย ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยทุกคน เออ ก็ ก็ไม่มีของตกถึงท้องเลยตอนเช้าครับ และเจลก็ไม่เอาด้วยเปรี้ยวไง เปรี้ยว คือคิดว่าตัวเองไหวไง จะกินแต่น้ำ ยี่สิบกิโลแรกเนี่ยกินแต่น้ำนะครับผม สามกิโลจิบที สามกิโลจิบทีนะครับผม ยี่สิบกิโลเมตรแรกนะ ก็เลยไม่ไหว จริงๆเตรียมแบบว่าแบบเตรียม น้ำอัดลมเกลือแร่อะไรมาเต็มเลยนะ แต่ไม่กิน <laughs> เออนะ โอเค บรรยากาศครับ เบญจสิริ ตอนเช้าๆครับผมนะ เออ นี่ สองชั่วโมงสามสิบสี่ สามสิบเก้าครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้ากิโล เลิกแล้ว นะครับ ไป ไปนอนพักดีกว่า เนาะ วิ่งไม่ต้องเยอะ ทุกคนวิ่งไม่ต้องเยอะนะ เออ เอาแบบสบายๆนะครับ เนอะแต่ถ้า จะลงระยะไหนก็ต้องซ้อมระยะนั้นแหละนะครับ ลง full มาราธอนก็ ก็ซ้อมมาราธอนเอาง่ายๆนะครับผมนะ แต่วันนี้ไม่ถึงได้แค่ half มาราธอนนะครับทุกคน เออ โอเค ไปละ กลับบ้านนอนดีกว่า บ๊ายบายจ้ะ